สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนเช้าๆ นะคะ นี่เปิดคลิปมาแต่เช้า ปกติสิเป็นหมา <laughs> ปกติสิเป็นบักหมู สิเป็นหมาน้อย แต่มื้อนี้เป็นปลา เป็นปลาค่ะ พอดีมา เดินมากดน้ำอุ่นนะคะ จะกินน้ำอุ่น อยากกินน้ำอุ่นนะคะมื้อนี้ ตรงนี้ก็เลยเห็นปลาค่ะ เห็นปลายามมื้อเช้า ปลาลอยขึ้นมา สูดออกซิเจนนะคะ เบิ่งปลาก่อน ค่อยไปเบิ่งหมา <laughs> ค่อยไปเบิ่งหมู บ่แม่นหมาแหม เว้าผิด เว้าผิดตลอด เว้าถืกบ่แม่นป้านาง บ้าบางว่า เว้าถืกบ่แม่นน้านาง นี่ๆ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่ แล้วก็จักหน่อยก็เปิดน้ำพุนะคะ เพื่อให้ออกซิเจนกับปลา ขึ้นมาลอยข้างบนนะคะ พ้อกันกับอีหล่า อยู่บุรีรัมย์เด้อค่ะมื้อนี้ เฮ้ย ชัยภูมิใช่ไหม อาบัง
อยู่อุดร
เออ อยู่อุดร <laughs> ฉันพลาดอีกแล้ว อยู่อุดร เอ้ย ฉันจะรีบพูดไปไหนเนี่ย เออ อยู่อุดรค่ะ มื้อนี้พ้ออีหล่าอยู่อุดร แล้วก็พรุ่งนี้ที่บุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ใช่ดร.สมพงษ์ไหม หรือแฟน คิดว่าดร.สมพงษ์บ่อยู่มั้ง หนีอยู่ไสแล้วล่ะ บ่ฮู้ดอก บ่เห็น วันนี้อยู่อุดรค่ะ พรุ่งนี้ที่เจอกันที่บุรีรัมย์ค่ะ ทีมงานรถตู้ น้องอุ๋งอิ๋ง ไปค่ะ เราไปหาหมูน้อยกัน หาหมูก่อน บักหมูนั่งถ่าดนละ บ่เห็นเด้อค่ะ ดร.สมพงษ์บ่เห็น เห็นแต่ผู้ใดดอกนี่ บ่แม่น บ่แม่น อันนี้ก็บ่แม่น คือเนี่ยค่ะ คือป้านางย่างมากดน้ำ มากดน้ำ น้ำร้อนนะคะ เราก็จะมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะคะ น้ำร้อน น้ำเย็น มากดน้ำร้อน นอนดึกนะ นอนดึกนะ แก้ผ้านั่งถ่าอยู่นะ ฮ้อนหลาย บ่มีการใส่เสื้อ เอฟซีบ่เห็นบักหมูใส่เสื้อแม่นบ่คะ พักหลังนี่ฮ้อนหลาย บ่ต้องส่ง บ่ต้องใส่มันดอก ฮ้อนขนาดนี้บ่ต้องใส่มัน กินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่น เดี๋ยวแม่กินน้ำอุ่นก่อน เดี๋ยวพาไป ไป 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 สิไปแก้เชือกหม่องใด เพราะมัดไว้ข้างบนนะคะ หมูว่าแล้วจะแก้ยังไงเนี่ย เชือกอยู่ด้านบน แล้วน้องจะไปแก้ยังไงเนี่ย แม่เนี่ย แม่ มันจะไปแก้จั่งใดเนี่ย เชือกอยู่ข้างบนนะคะ เอา โดด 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 โดดแล้วห้อยต่องแหล่งอยู่เมื่อกี้เนี่ย เมื่อคืนยาม เมื่อวานก็ยามได้โดดละ ถึงสิโดดลงเด้อค่ะ โดดลงก็บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆ เด้ บ่มีการเบรก แล่น แล่นให้เฮานำจับเด้อค่ะ บ่แม่นโดดแล้วก็มายืนเบิ่งเฮาเด้ มันบ่แม่นเด้ แล่นหัวซุกหัวซุนแล่น อันย้อนแล่นนี่ล่ะ เฮาย้านแล่นตำรถนะคะ รถมาจั่งซี้นะ แบบย้านคาแต่แล่นแล้วก็ตำรถนะคะ เอฟซีเห็นป้านางย่างไปหลังบ้านน่ะ เชอรี่บ่มาเด้อค่ะ เขาจะมาตอนเย็นๆ ตอนบ่ายก็ฮ้อนหลาย ก็อยู่กับลูก นางสิบ่ได้มา ลูกกินนมหลาย FC บอกว่า ไปถ่ายรูปบักโดให้เบิ่งแหน่ป้านาง ต้องย่างข้ามไปเลยค่ะ บ้านเพิ่นต้องย่างลัดท่งไปเด้ บ้านเพิ่นอยู่ป่าบักพริกค่ะ เฮือนเพิ่นปลูกบักพริก คือเซ็งไง คือเซ็งแล้วไง เดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นมา มา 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ไป มา มาเร็ว ไป <laughs> ชวน อย่าชวนเชียวนะ อย่าชวนเชียวนะแม่ ไปทางไหน ไปหาผู้สาวบ่ ไปหาผู้สาวอันตัวสีน้ำตาล ทรงเดียวกันบ่ ไป ไป แกะเชือกมา เร็วๆ แกะเชือกมา แกะ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่สนับสนุน ที่ FC บอกว่า การเบิ่งคลิปให้ โดยบ่ข้ามโฆษณาก็เป็นการซอยอีกวิธีหนึ่ง คือให้ทีมหลังบ้านมีรายได้จากตรงนี้ บ่ว่าสิเป็นบ่าวโทนนะคะ บ่าวโทน ป้าวัน หรือลุงเดีย อะไรพวกเนี้ย คือถ้าเรามีโอกาสนะคะ เราจะทำเลยค่ะ เฮ็ดบุญหรือว่าหยิบยื่น หยิบยื่นอะไรต่างๆ ให้พวกน้องๆ เนี่ยค่ะ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้นะคะ ซื้อให้พวกเขา โดยที่ไม่ได้ไปตั้งหน้าตั้งตารอแต่ตังค์กับอีหล่ากับแม่หน่อยนะคะ เพราะว่าน้องๆ พวกนี้ก็สามารถเฮ็ดให้เรามีรายได้ เราก็จะตอบแทนเขาตรงนี้นะคะ มันบ่ได้หลาย มันบ่ได้เยอะแยะมากมาย แต่ว่า เราสามารถ อะไรที่เราพอจะซื้อเองได้เราก็ซื้อนะคะ ซื้อเองได้โดยเฮาบ่ต้องไปบอกให้เพิ่นซื้อนะคะ เฮาก็ซื้อเองนะคะ เงินจาก FC รายได้จาก FC ที่ติดตามแล้วก็เบิ่งบ่ข้ามโฆษณา เฮาก็มีตรงนี้เอามาซัพพอร์ตน้องๆ ค่ะ ซัพพอร์ตเด็กน้อยพวกเนี้ย หมูมันสิแกะจั่งใดนี่เบิ่งเอา <laughs> จนด้วยปัญญา หมูวะ จนด้วยปัญญานะแม่นะ แม่อย่าผูกแบบนี้นะแม่นะ อย่าเฮ็ดบาปลูกแบบนี้นะแม่นะ แล้วเขาจะแกะจั่งใดเนี่ย เดี๋ยวพาไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ